สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊นะคะ เจ๊ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะเจ๊จะมารีวิวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Wildtrak สี่ ประตูเกียร์ออโต้หก สปีดนั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดให้ถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร มาชมในส่วนของตัวกระจังหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้าที่เป็นรุ่นของตัว X Hammer มาให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ ตัวหนังสือก็สีดำเงา แล้วก็ช่องตรงรังผึ้งเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงติดคำว่า Wildtrak ที่เป็นตัวหนังสืออะคริลิกให้นะคะ ในส่วนของตัวกันชนหน้าเนี่ยจะเป็น two-tone นะคะ เป็นสีเทากาไฟนั่นเอง แล้วก็ชายกันชนจะเป็นสีโครเมียมให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ สามารถไฟเนี่ยสามารถตั้งออโต้เปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ได้นะคะ แล้วก็ใส่เรื่องของตัวครอบไฟหน้ามาให้ด้วย ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ในเรื่องของเอ้ยตัวไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้แล้วก็สามารถปรับลำแสงตามพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อหกนิ้วนะคะ เป็นคิ้วล้อเดิมที่ เอ้ยเป็นคิ้วล้อเดิมสามนิ้วนะคะ ที่เป็นของรุ่น Wildtrak ไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนั่นเองนะคะ ล้อแม็กเป็นของตัว Everest Sport นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ เป็นยางของ Goodyear นะคะ จะเป็นดิสเบรก หน้านะคะ แล้วก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเทากาไฟ แล้วก็มีในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบเปิดปิดประตูนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ แล้วก็มาพร้อมระบบ Immobilizer ด้วยนะคะ ป้องกันการโจรกรรมมาให้ด้วย แล้วก็จะมีไฟส่องด้านข้างมาให้นะคะ แล้วก็ติดเบ้ากันรอยมาให้นะ ด้านข้างของ Wildtrak เนี่ยติดมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดนะคะ เหยียบด้านข้างจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมให้นั่นเองค่ะ ในส่วนด้านบนนะคะ ติดตั้งในส่วนของตัวกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคาที่เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ราวหลังคาสามารถวางสิ่งของได้เลยนะคะ แข็งแรงมากๆ เพราะว่ายึดเกาะกับตัวถังนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว roll bar หลังเนี่ยจะเป็นรุ่นของตัว Wildtrak เลยนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีโครเมียม แล้วก็จะมีช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ สามารถ ร้อยเชือกรัดสิ่งของได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีในเรื่องของตัวบันไดเหยียบด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เป็นทรงปีกผีเสื้อนั่นเอง จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ที่เป็นไฟเบรกเต็มดวงเลยนะคะ ไม่ได้เหมือนตัวสปอร์ตนะคะ แล้วก็ฝาท้ายกระบะเนี่ยจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ่อนแรงมาให้นะคะ ยังตัวปลั๊กไฟนะคะ ตัวนี้ใช้งานนะคะ สามารถสายแคมปิ้งเนี่ยสามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถเสียบเป็นปลั๊กสามตาได้ แล้วก็จะมีช่อง สิบสอง โวลต์นะคะ เสียบปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยนะคะ พื้นปูกระบะนะคะ ปูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังกันชนหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นตัวพลาสติกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้ด้วย ติดสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger นะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ กล้องมองหลังก็อยู่ใต้โลโก้นั่นเองค่ะ ตัวนี้สามารถล็อก ประตูได้นะ เอ้ยล็อกฝาท้ายได้นะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากติดตั้งในเรื่องของตัวล็อกฝาท้ายแบบออโต้ก็สามารถติดตั้งได้นะ เรามีอุปกรณ์เสริมนะคะ ที่เป็นของ Ford นะคะ การรับประกันก็อยู่ที่ ห้า ปีแสนห้ากิโลนะคะ ถ้าลูกค้าติดตั้ง พร้อมกับตัวออกรถไปนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการรับประกันเท่าเทียบเท่ากับตัว warranty ตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ Wildtrak นะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ ด้านหลังก็จะปั๊มคำว่า Wildtrak ให้นะคะ ตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ จะเป็นคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัว Piano Black เนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยตัวด้ายสีส้มให้นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ลูกนะคะ เป็นแอร์แบ็กหน้านะตัวกระจกมองหลังเนี่ยจะเป็นตัดแสงด้วยนะคะ เป็นแบบออโต้มาให้นะคะ แล้วก็มีไฟส่องนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟส่องห้องผู้โดยสารนะคะ จะเป็น แอล อี ดี ให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านตัว หน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ ตัวหน้าจอจะอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยจะอยู่ที่ แปด นิ้วนั่นเอง ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังด้วย เดินด้ายด้วยด้ายสีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak ให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะมีแท่นชาร์จไร้สายให้นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีโทรศัพท์ที่รองรับแท่นชาร์จไร้สายสามารถชาร์จได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ เรายังมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ Type C มาให้ด้วย เกียร์เป็นเกียร์หก สปีดนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ ออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวปรับในเรื่องของการโหมดการขับขี่ให้ทั้งหมด สี่ โหมดนั่นเองค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ Wildtrak ก็ยังมีระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส เอส นะคะ แล้วก็ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำมาให้นะคะ ระบบช่วยโทรฉุกเฉินมีมาให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับตัว Ranger นั่นเองค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ความสามารถพิเศษยังสามารถสตาร์ทรถระยะทางไกลได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างประเทศนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งงานสตาร์ทรถระยะทางไกลได้เลย แล้วก็ปลดล็อกรถนะคะ ระยะทางไกลได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ ปลดล็อกรถได้เลยทั่วโลกเลยนะคะ ขอให้โทรศัพท์ลูกค้ามีสัญญาณโทรศัพท์นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ สีนะคะมีให้เลือกนะคะ มีให้เลือกทั้งหมดนะคะ มีสี เหลืองสีส้มนะคะ แล้วก็สีขาวสีดำนะคะ สีบรอนซ์เงินไม่มีแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากทราบรายละเอียดนะคะ ฟอร์ดรุ่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าไม่ใช่เป็น Wildtrak ก็ได้นะคะ อยากจะสอบถามรุ่นอื่นได้เลยนะคะ หรือจะกลับเข้าไปย้อนดูคลิปของจ๊ะเอ๋ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากทราบรายละเอียดก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองค่ะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ